ขอบคุณอาจารย์มากๆเลยค่ะ อาจารย์เป็นคนที่เหมือนพระเจ้าส่งมาสำหรับครอบครัวของหนูจริงๆค่ะ อาจารย์คอยคือเห็นอาจารย์ทำงานหนักมาก แล้วก็อาจารย์เป็นคนที่ใส่ใจมากๆ อาจารย์ไม่ใช่แค่ศิษยาภิบาล แต่ว่าอาจารย์เป็นผู้เลี้ยงจริงๆ อาจารย์ใส่ใจมากๆ อาจารย์คอยให้คำแนะนำตลอด คืออยากจะขอบคุณอาจารย์มากๆเลยค่ะ เหมือนกับพอมีอาจารย์ไม่ให้คำแนะนำเหมือนตอนนั้นหนูรู้สึกว่า หนูปลอดภัยแล้วหนูรู้สึกว่าอนาคตหนูมันต้องเป็นเหมือนที่อาจารย์พูดแน่ๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากจะขอบคุณอาจารย์ค่ะ แล้วก็อยากจะอวยพรอาจารย์ค่ะว่าขอพระเจ้าเสริมกำลังอาจารย์หลาย ๆ ครั้งเห็นอาจารย์ทำงานหนักมาก แบบรับใช้พระเจ้าอย่างเข้มแข็งอาจารย์เป็นตัวอย่างที่ดีมากๆค่ะแล้วก็ขอพระเจ้าอวยพรแล้วก็ขอพระพรลงไปถึงเจฟฟี่แล้วก็โฟร์ค่ะ
ขอบคุณครับอาจารย์สุขสันต์วันเกิดครับที่แล้วก็ขอบคุณอาจารย์ครับสำหรับช่วงชีวิตที่ผ่านมาของผมที่อาจารย์ให้ผมมาอยู่บ้านใจใจอะไรเงี้ยทั้งนั้นที่ผมก็ยัง ดูไม่ค่อยน่าต้อนรับเท่าไหร่ <laughs> แต่ก็ขอบคุณอาจารย์มากครับสำหรับทุกๆเรื่องของอาจารย์ผมจำได้ว่าอาจารย์ก็เป็นคนที่ เหมือนแบบว่าก็มีแบบจำได้ว่ามีครั้งหนึ่งที่อาจารย์ให้เงินผม1,000อย่างเงี้ยครับ แล้วก็หลาย ๆ ครั้งที่อาจารย์ก็มีแอบให้บ้างอะไรเงี้ยครับซึ่งแต่แบบผมก็สัมผัสได้ถึงความรักของพระเจ้าผ่านตัวของอาจารย์เงี้ยครับแล้วก็อาจารย์เป็นคนที่ผมรู้สึกว่า เหมือนแบบอาจารย์พูดอะไรมาผมรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่แบบอาจารย์พูดด้วยความรักอะไรเงี้ยครับถึงแบบต่อให้บางคำที่อาจารย์พูดมามันอาจจะแรงบ้างแต่ว่ามันทำให้ผมคิดได้ทำให้เตือนสติให้ผมไปต่อได้เงี้ยครับแล้วก็ขอบคุณอาจารย์ที่แบบช่วยทำให้ผมได้แต่งงาน แล้วก็หลาย ๆ เรื่องรวมถึงแบบการบริหารธุรกิจอะไรต่าง ๆ ก็ได้มาจากอาจารย์อะไรเงี้ยครับแล้วก็สุดท้ายครับอาจารย์ก็คือ ก่อนหน้านี้ครับ ผมอยากเป็นนักฟุตบอลแต่ว่าตอนนี้ผมอยากเป็นเหมือนกับอาจารย์ครับ <laughs>
อยากขอบคุณพระเจ้าสำหรับชีวิตอาจารย์มากๆ คือตั้งแต่วันแรกเลยที่หนูเข้ามาอยู่ที่นี่แล้วหนูก็รู้สึกว่าตอนนั้นหนูแบบยังเป็นเด็กม.5 ม.6 อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าได้รับคำแนะนำจากอาจารย์ตั้งแต่ตอนเข้ามหาลัย รู้สึกว่าอาจารย์ช่วยหนูเยอะมากๆ อาจารย์เป็น ศิษยาภิบาลที่แบบถ่อมใจมากๆ คือหนูไม่เคยแบบเจอใครที่แบบมาสนใจชีวิตหนูขนาดนี้ว่าแบบเป็นไงสอบไปถึงไหนแล้ว แบบว่าเกรดเป็นยังไงบ้าง แล้วอยากจะเรียนต่ออะไรอะไรเงี้ยค่ะ แล้วตอนนั้นอาจารย์ก็ให้คำแนะนำหนูเต็มที่จนแบบทุกวันนี้หนูแบบว่าจะเรียนจบมหาลัยแล้ว ก็อาจารย์ก็ยังเป็นที่ปรึกษาแล้วก็ให้คำแนะนำหนูต่อไปว่าแบบแล้วแบบจะจบแล้วเอายังไงต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากแบบขอบคุณอาจารย์มากๆ ตั้งแต่วันแรกเลยที่อาจารย์ให้โอกาสหนูก็คือ จากที่หนูแบบทำอะไรไม่เป็นเลย ทุกวันนี้ก็แบบทำกล้องทำทุกๆอย่างได้ ก็เพราะว่าวันแรกที่อาจารย์ให้โอกาสหนูแบบอาจารย์เชื่อว่าหนูทำได้อะไรเงี้ยค่ะทั้งๆที่ตอนนั้นหนูยังไม่เชื่อในตัวหนูเองเลย ก็ อยากจะแบบขอบคุณอาจารย์มากๆ อาจารย์เป็นคนที่ เชื่อถือได้ แล้วก็เห็นความรักของพระเจ้าแบบที่อยู่ในใจของอาจารย์จริงๆอะค่ะ อาจารย์ก็ใส่ใจแล้วก็ ดูแลพวกเราทุกๆคนเสมอเลยถึงแม้ว่าแบบบางทีเราไม่ได้เจออาจารย์ก็ถามว่าแบบหายไปไหนมาอะไรเงี้ยไม่เจอหน้าเลยนะ ใช่ก็ สุดท้ายก็แบบอยากจะอวยพรอาจารย์ค่ะก็แบบขอให้อาจารย์แบบว่าการเจิมสูงขึ้นแล้วก็ขอให้ ชีวิตครอบครัวอาจารย์แบบว่า พระเจ้าอวยพรครอบครัวอาจารย์มากขึ้นแล้วก็หนูเชื่อว่าแบบอาจารย์แล้วก็ครอบครัวค่ะจะเป็นพระพรแก่แบบนานาชาติได้เยอะมากใช่ขอบคุณพระเจ้าค่ะ
จริงๆ หนูแบบ ขอบคุณชีวิตอาจารย์มากๆที่มันไม่ได้สวยหรูอะค่ะ มันแบบว่าขลุกขลักขลุกขลักมันเลยทำแบบให้หนูรู้สึกว่าหนุนใจมากเลยว่าเนี่ยแหละนี่คือเส้นทางของคนที่แบบเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากขอบคุณอาจารย์สำหรับงานรับใช้ที่แบบว่ามันต้องตรงเวลาเป๊ะอะไรเงี้ยมันเปลี่ยนพฤติกรรมหนูได้จริงๆอะค่ะก็ขอบคุณชีวิตอาจารย์มากๆเลยแล้วก็ขอพระเจ้าอวยพรอาจารย์ในทุกๆด้านจริงๆค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณอาจารย์ครับ คือผมไม่เคยบอกใครเลยว่า ในบางครั้งผมเหนื่อยมาก เหนื่อยจริงๆ แต่ ทุกครั้งที่ผมเหนื่อยผมคิดถึงอาจารย์ตลอด เห็นหน้าอาจารย์ตลอดแล้วแบบว่า โอ้โหพระเจ้า ขอบคุณที่มีอาจารย์อยู่ตรงนี้แล้วไม่มีอาจารย์ผมว่า ไปแล้ว ขอบคุณอาจารย์ทั้งสองอาจารย์หน่อยที่แบบว่า เอ็นดูผมในช่วง ทุกสถานการณ์เลยขอบคุณ ที่ คอยสอนคอยอยู่ข้างๆผม ครับขออวยพรให้อาจารย์ มีการเจิมสูงขึ้น2 เท่าแล้วก็วางมือให้กับลูกแกะได้การเจิมเพิ่มขึ้น หลายร้อยเท่าเลยครับ
รักคือคำคำนี้ ก็ขอบคุณอาจารย์นะครับ รักคือความอดทนทุกอย่าง จริงใจให้กัน จะจบเพลงอยู่แล้ว เราเคยคุยกับภรรยาว่า อาจารย์เป็นทูตสวรรค์ปลอมตัวมาหรือเปล่าที่รัก ทำไมอาจารย์รู้เหตุการณ์ชีวิตเราไปซะทุกเรื่องเลย อาจารย์เนี่ยเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วจริงๆนะครับ อาจารย์เป็นทั้งโชเฟอร์ นะครับ เป็นสบแต่ขับรถให้ผมนั่ง อาจารย์เป็นหัวหน้าทัวร์ นะครับ อาจารย์ คือ อาจารย์มาตรฐานสูงยิ่งกว่ามอก ไม่รู้จะใช้มาตรฐานอะไรนะครับ รู้จักแค่มอก นะครับ แต่อาจารย์ก็ดูแลนะครับไปจนถึงน้องเจอรี่ด้วย หัวใจของศิษยาภิบาลก็คือการเห็นลูกแกะมีความจำเริญขึ้น การเห็นลูกแกะติดตามพระเจ้าจนถึงวันสุดท้าย การที่ลูกแกะนั้นได้มีโอกาสเข้ามารับใช้พระเจ้า และเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน มันไม่มีอะไรที่ดีไปกว่าการให้ของขวัญกับอาจารย์คมเอกผ่านชีวิตของเราทุกคนนะครับพี่น้อง นะครับเราบอกรักอาจารย์อย่างเดียวไม่พอแต่เราต้องแสดงออกถึงการกระทำนะครับก็ขอพระเจ้าอวยพรอาจารย์มากๆรักอาจารย์มากๆครับ
ขอบคุณอาจารย์ที่แบบ อาจารย์เป็นแบบอย่างในการที่แบบ ดูแลลูกแกะเนี่ยค่ะก็อาจารย์ก็จะถ้าทุกคนรู้ที่เหมือนทุกคนพูดเลยก็คืออาจารย์จะยุ่งทุกเรื่องแต่คุณคือคนโชคดีคนนั้นที่อาจารย์เข้าไปยุ่งในชีวิตของคุณอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะอาจารย์แบบใส่ใจรายละเอียดทุกเรื่องเพื่อให้เรานั้นเป็นคนที่เติบโตในทางของพระเจ้าจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ แล้วเดินอยู่กับอาจารย์มารู้เลยว่าอาจารย์เปิดโบสถ์อะเพราะว่า ทุกอย่างเคลื่อนโดยพระวิญญาณจริงๆปีนี้ก็ขออวยพรให้อาจารย์ก็ คาดหวังสิ่งใดในเรื่องของคริสตจักรนะคะก็ ปีนี้นะคะที่เราคุยที่เราอาจารย์อธิษฐานไว้เพราะว่าอาจารย์อธิษฐานขอสิ่งใดจะเห็นเกิดจริงๆตั้งแต่ตอนที่แบบว่าอะไรอยากได้ตึกใกล้เซ็นทรัลเนี่ย พวกเราที่แบบเฮ้ยมันมีด้วยเหรอ <laughs> ถึงตรงไหนเซ็นทรัลอะไรเงี้ยแล้วก็พระเจ้าก็อวยพรก็ปีนี้ก็เหมือนกันนะคะก็เสาเข็มปีนี้นะคะเราได้ตั้งเสาเข็มกับคริสตจักรใหม่ของเราเชื่อว่าเป็นการงานของพระเจ้านะคะขอพระเจ้าอาจารย์ได้รับการเจิมนะคะขอพระเจ้าอวยพรค่ะ
ขอบคุณพระเจ้าสำหรับชีวิตของอาจารย์ค่ะ เพราะว่าหนูสัมผัสได้มากๆว่าอาจารย์เป็นคนที่แบบมีแบบอย่างที่ดีเยี่ยมอะค่ะอาจารย์ เพราะว่าอาจารย์ก็จะคอยสอนหนูว่าให้หนู มีวิญญาณที่ดีเลิศแล้วก็เหมือนแบบในบาง moment ที่หนูล้มอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์ก็จะเป็นคนหนึ่งที่เข้าใจหนูมากๆหรือว่าในบางเรื่องที่แบบบางคนไม่เข้าใจแต่ว่าอาจารย์จะเป็นคนที่เข้าใจหนูมากๆคนหนึ่ง ก็ ขอให้พระเจ้าอวยพรอาจารย์ เทความโปรดปรานลงมาในชีวิตอาจารย์มากขึ้น เพราะว่าหนูเชื่อว่าอาจารย์เป็นคนที่แบบทำอะไรเต็มที่กับพระเจ้าแล้วหนูเชื่อว่าคนแบบเนี้ยพระเจ้าชอบ แล้วก็ขอพระเจ้าเสริมกำลังอาจารย์ในการรับใช้ เพราะว่าหนูเชื่อว่าเราก็จะไปทั่วโลกใช่ไหมคะแล้วก็คือมันไปแต่ว่ามันก็จะมีเวลาที่เราเหนื่อยบ้าง แต่ว่าหนูเชื่อว่าพระเจ้าจะเสริมกำลังอาจารย์ แล้วก็ทุกอย่างที่อาจารย์ทำมันจะเกิดผลค่ะขอบคุณพระเจ้าค่ะ
ขอบคุณมากครับ แล้วก็ขอบคุณอาจารย์มากครับว่าแบบคำสอนอาจารย์แล้วก็สิ่งที่อาจารย์แบบ กับครอบครัวผมอย่างเงี้ยแบบผมขอบคุณอาจารย์มากเลยครับใช่แบบ พระเจ้าแบบ พระเจ้ารักอาจารย์มาก
ก็ขอบคุณพี่น้องนะครับอุตส่าห์เห็นคุณค่าแล้วก็อุตส่าห์มานะครับจริงๆก็ไม่มีความจำเป็นต้องมาก็อุตส่าห์มาก็จริงๆมันมีค่ามากๆที่แบบได้ยินคำพยานแล้วก็เป็นคำหนุนน้ำใจมันทำให้เราไปต่อได้ นะครับขอบคุณมากๆ ที่แบบหนุนน้ำใจผมและให้กำลังใจว่าแบบสิ่งที่ทำมัน มันมีผลกับชีวิตคนอื่นได้อะไรเงี้ยนะครับขอปีนี้ก็ขอให้มีใจแบบเหมือนกับดาวิดไปเรื่อยๆอยากให้มีใจแบบอ่อนสุภาพใจที่มันไม่แข็งกระด้างใจแข็งกระด้างมันเกิดขึ้นได้เสมอเมื่อเราดำเนินชีวิตผ่านไปช่วงหนึ่งพูดตรงๆก็ผมดีใจมากนะเหมือนจะบุ๊กบอกผมดีใจมากๆที่พี่น้องเจริญรุ่งเรืองเวลาเห็นชีวิตท่านมันติดหล่มอ่ะผมก็แบบ ไม่สบายใจต้องไปเผือกด้วยอ่ะผมก็จะถามว่าเป็นไรวะทำไมมีปัญหาอะไรอะไรเงี้ยผมก็จะไปยุ่งกับชีวิตของท่านอ่ะเพราะว่า ผมสบายผมรู้สึกดีใจมากที่ คือไม่ได้ดีใจมากที่เห็นชีวิตท่านมันปลดปล่อยและเจริญรุ่งเรืองเงี้ยครับ ก็อยากเห็นพี่น้องจำเริญขึ้นแล้วก็ไปถึงความไพบูลย์อะไรเงี้ยแล้วก็เป็นคนที่แบบพระเจ้าใช้อย่างมากมายมันก็เกิดผล นะครับก็ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องปีนี้ขอบคุณที่เสียเวลามา2 ชั่วโมงครึ่ง นะครับมากกว่านั้นด้วยเดินทางมาด้วยนะครับอุตส่าห์มาแสดงความดีพี่น้องบางคนไม่ได้พูดก็ ขอบคุณอาจารย์ทรงสถิต อาจารย์ด้วยนะครับมาอุตส่าห์มา ครับขอบคุณพี่น้องหลายคนอาจจะไม่ได้พูดจะพูดไม่หมดเนาะแต่ขอบคุณมากๆนะครับอุตส่าห์มาครับขอบคุณมากๆนะครับพระเจ้าอวยพรนะครับ